ทำที่จอดรถแต่ไม่มียางกั้นล้อก็จะ ประมาณนี้ลานจอดรถไม่ได้มาตรฐาน รถไหล รถชน ป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่าไหม ปัญหาเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ดูได้จากหลายๆเคสที่ผ่านมา คุณ อาจจะคิดว่ามันคงไม่เกิดบนลานจอดรถของคุณหรอก กลับกัน ถ้ามันเกิดขึ้นล่ะ ภาพลักษณ์ลานจอดเสียหาย ส่งผลถึงอาคารและลูกค้าภายใน ทำไมคุณต้องเสี่ยง ในเมื่อคุณสามารถป้องกันได้ด้วยยางกั้นล้อตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ จะติดลานจอดกลางแจ้ง หรือในอาคารก็ไม่มีปัญหา ทนแดด ทนฝน รับน้ำหนักได้มากถึง 60 ตัน ไม่ว่าจะรถกระบะ รถบรรทุก รถพ่วง ใหญ่มาจากไหน ก็เอาอยู่ หากคุณไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วจะติดตั้งยังไง ติดต่อเรา เรามีบริการดูหน้างานฟรี มูลค่า 1,500 บาทถึงที่ แนะนำว่าติดอย่างไร ติดตำแหน่งไหน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด และหากคุณใช้บริการติดตั้งกับเรา เรามีรับประกันงานติดตั้งมากถึง 6 เดือน จะรออะไรอีก ติดต่อเราสายตรง 021147006 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.trafficthai.com
ถ้าอยากเพิ่มความปลอดภัยแบบจับต้องได้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารของร้านไทยจราจรนะคะ